ลูกนี้คือใครอีกละเนี่ย นี่คือกง วันนี้เป็นกงเหรอ กงมานั่งสมาธิที่ลานธรรม กงกับแปะกงมานั่งค่ะ มานั่งสมาธิ อยู่ๆก็เป็นอย่างนี้เหรอ ก็รีบขึ้นมาสวดมนต์เดินจงกรมที่ลานธรรมกันนะคะ มาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกันเยอะๆนะคะ ที่ฮานอยชินตุงกุตุมุกุตุโหกนาสันสสีสีตินะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆานามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิพระสยามินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายาพระสยามินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายาพระสยามินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายาอนุโมสตโหโหหนาสัจจสีสีสีเกหนมหานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมนะโมหัวนะโมหุนะโมหัวนะโมเจงนะโมเกียวกัวเกียวหลังกวงซีอิมปุสะตันเจโตโอเกียวลอหัวโตเกียวลอหัวโตเกียวอหัวโตรอเกียวหัวโตรอเกียวหัวโตสอพอหอเตียวรอซิงตีรอซิงรังหลีรังรังหลีซิงเจกเจียใจเอวโอยโอยติงนะโมหมอหอปัวปีปอลอปีนะโมหอมิทอหุนะโมหอมิทอหุ นะโมหอมิทอหุนะโมหุนะโมหัวนะโมเจงนะโมเกี้ยวโกเกี้ยวหลังกวางซีอิมโพสะ ตันเจโตโอเกียวลอหัวโตเกียวลอหัวโตเกียวอหัวโตลอเกียวหัวโตลอเกียวหัวโตสอพอหอเตียหลอซิงตีหลอซิงลังหลีหลังหลังหลีซิงเจกเจียใจเอียโอยโอยติงนะโมมอหอปัวเปียพอหลอปี นะโม อมิทอหุ นะโมหอมิทอหุ นะโมหอมิทอหุนะโมหุนะโมหัวนะโมเจงนะโมเกี้ยวก่อเกี้ยวหลังกวางซีอิมโพสะตันจิโตองเกียวล้อหัวโตเกียวล้อหัวโตเกียวอหัวโตลอเกียวหัวโตลอเกียวหัวโตสอพอหอเตียหลอซิงตีหลอซิงลังหลีหลังหลังหลีซิงเจกเจียใจเอียวโอยโอยติงนะโมมอหอปัวเปียพอหลอปี โคหันสนโมตระเชชีเส กุตระโมโหตรุสุสตรมากลละหาอัสตมาเจระเชติ อสุตโมกุตุกุสุตุโมตุสุตุโมกุตุโม กัสลมหาดาราเชชีเส สิติเส สิติสตมากลละหาอัสลมหาเดชสุมิสิกิตมหาลามาสนะโรโตโตกโลตมุกุลมุกลมากลาชีสี กัสลมหาตราชีสีสิสมกลโมโตสมุกุตลมากลาชีสีสิมันดลมาลาชีเสนมากลาชี โกตโมลมาตราชามากชีสิสิสิมลามาสมาลาสดาลาธรรมกลาชีสุสุตุสุกุตุมุโกตลมหาตลาลาหาอัสลมหาชีสิสิสิสมาตลามาตลสุ โกสุโมกตลามหาตาหาชาชีสีสนักตามากตาลาระหะกุตุกุตุมุกุรุโหอัสลมหาชีเอจมาดาลมหาชาดาชานามิชีสีสีสนมาตาสดากตาสาตาสชีติกุตุมุกุตุรุหูกุสุตมหาลมาตาสนามาชีจานาริเกอัสตระสมหาตาหากุสุโต ตุมุกุตุหู โกสมตมาธรรมเชดาชีสีสีมาตาหาชักนาชมนโมกุตุโหวจุกุตุโมโหจุกุตุโมโหสมตหาชกราเชสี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 กตมาละเกเหกัสมาตหาสาสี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 ตุโมกุตุสุโตโสกัสตมหาชกราเชสีสีสีกเรมเนเหวาสนะหาชาดาชาดามโมเดชนะหาชกราเชสีวานโมสุตุ กุตุโมตุโมกุตุโหสุสุสุตุโมโหสุโมกุตุโมโห กัสมะกาตามสระหาวาสนุมิชีนเมรมาชากระหสุตุโมกุตุโหกุสุโมกาสันตมหาชเกหาสีชีอาสนมหาทานานาเชียนโมหโตโหกุตุโมกุตุโหกุตุโหตุกัสมตหากาสนิหิสินมหานาเดชินมหาชมรุกุสุตุโหโปหนมาชาอาติชเลหชิสีเกสิติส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 ิตมหาราชานมหาชโตสุโตวานมัสโตโหโชสุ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 กุตุโสมนมัสนโมหะเชสกเตหะมหาโชกตมหารา กตมะชนมัสสิสิสิมนะหะชารามัสโสวะหสุโมสุกุตุโหวะสุตุโมโตหรมาสกราสเดสิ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 เมนะมหานมัสมโรสุโมสุกุตุโหกลมัสตุโหสโมอาตมหาราชิวสนะมะโตสุโกนมนะหาเดชี กัตมาสิเตตุโหตุโหกโมโตโหสโมโตโหสโมโตโหกูสโมกุตุโหหานามาสกระหาชีกเดชีอะไดเอ อนมหานาโอโหโมหสุ กัสมาดุ ทัสสันโหโต